ลองเอามาร์ชเมลโล่ในร้านมาย่างเตาถ่านกันนะคะ เนื่องจากวันนี้นะคะ เราสั่งหมูกระทะมานะคะ ก็เลยอยากจะลองกับเตาหมูกระทะดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็เสียบไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ย่าง ตอนแรกนะคะ ถ้าย่างแบบนี้มันย่างไม่ได้เลยนะคะ มันจะเป็นแค่เหลวๆแบบนี้นะคะ ที่เราไม่ย่างต่อนะคะ เพราะว่ามันเหลวมากนะ แล้วก็หลุดจากตะเกียบนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบเหลวๆแบบนี้นะคะ ก็ยืดๆเล็กน้อยค่ะ หลังจากทานเสร็จนะคะ เราเลยมาลองดูอีกรอบนะคะ อันนี้ให้โดนถ่านแบบตรงๆเลยนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะ จะเป็นกรอบๆ แล้วก็ด้านในจะเหลวนะคะ เหมือนละลายในปากเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบขนมทางร้านนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโซนมัดเมลโล่ที่เราหยิบมาค่ะ มาจัดเซตของเล่นคลายเครียดงบ 200 รวมส่งกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาจัดให้ดูทั้งหมด 2 เซตนะคะ มาหยิบกล่องกันก่อนนะคะ แบบแรกนะจะเป็นไข่ปลาแบนนะคะ อันนี้ตัวไข่แดงนะคะ จะลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนตลอดเลยนะคะ ก็มาเลือกเป็นแบบไข่ดิบนะคะ แล้วก็แบบไข่ต้มนะ เอาไปอย่างละชิ้นนะคะ อันนี้ก็เอาไว้เล่นบีบปลาคลายเครียดได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นสลามน้องหมีนะคะ อันนี้กระปุกน่ารักมากนะคะ จัดเป็นสีแดงไปให้นะคะ 1 แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นดินบาวนะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นดินแล้วเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ชอบเสียงตัวนี้มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็บีบคลายเครียดได้นะคะ 1 ค่ะ พวงกุญแจ Pop It แบบลายใหม่นะคะ ตัวนี้บางชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่กว่าแบบเดิมนะคะ แล้วก็จะอยู่ในถุงซิปล็อกแบบนี้นะคะ จัดเป็น Among Us นะคะ 1 ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น Pop It ไซส์ใหญ่นะคะ เลือกเป็นแบบสี่เหลี่ยมสายรุ้งพาสเทลไปให้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็ตอนนี้นะคะ งบยังเหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ เลยมาเลือกเป็นลูกอมนะคะ อันนี้นะตัวไม้สามารถหักนะคะ แล้วก็จะมีแสงออกมาด้วยค่ะ จัดเป็นสีนี้ไปให้นะคะ 1 รวมแล้วนะคะ เซตแรกนะจะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบของเล่นบีบๆนะคะ คลายเครียดค่ะ มาต่อที่เซตที่ 2 นะคะ อย่างแรกนะเลือกเป็นไก่ดีดนะคะ อันนี้นะจะจัดไปให้ 3 ชิ้นเลยนะคะ ก็เอาไว้ใส่ที่นิ้วทั้งหมด 3 นิ้วนะคะ แล้วก็ดีดปากำแพงนะคะ ตัวไก่ก็จะแปะแล้วก็หล่นลงมานะคะ อันนี้คลายเครียดได้ดีมากๆนะคะ เลยจัดไปให้นะคะ ครบ 3 ชิ้นเลยนะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้ด้านล่างจะมีเป็นสลามซองนะคะ สุ่มหยิบออกมานะคะ ได้เป็นสีฟ้าเข้มอันนี้นะคะ สีสวยมากๆนะ สีเหมือนแบบน้ำทะเลแบบนี้นะคะ ก็จัดไปให้นะคะ 1 แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกระดาษขูดระบายสีนะคะ ก็หยิบออกมานะคะ ได้เป็นลายนี้นะ ลายนกยูงนะคะ ด้านหลังก็จะมีไม้ขูดให้นะคะ จัดไปให้นะอีก 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นบอลตาข่ายคริสตัลนะคะ อันนี้เวลาบีบนะจะมีเป็นลูกเบบี้คริสตัลหลากสีอยู่ด้านในนะคะ ก็เลือกไปให้นะคะอีก 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีเป็น Pop It นะ เลือกเป็นแบบพวงกุญแจอันเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นแบบอันใหม่ที่เพิ่งมานะคะ เลือกเป็นลายนี้ไปให้นะคะ ก็จัดไปนะอย่างละชิ้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น Pop It ไซส์เล็กนะคะ เลือกเป็นลายชานมนะคะ 1 ค่ะ รวมแล้วนะคะเซตที่ 2 นะจะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ มาจัดเซตสกุชชี่งบ 1,000 รวมส่งกันค่ะ งบนี้นะคะบอกเลยว่าได้ทุกแบบในร้านเลยนะ มาหยิบกล่องใหญ่กันก่อนนะคะ แบบแรกนะก็จะเป็นไซส์ big jumbo ตรงนี้นะคะ ก็เลือกให้ไปแบบละชิ้นเลยค่ะ ก็จะมีเป็นแบบสตรอเบอรี่ยักษ์อันนี้นะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นพิซซ่าอันนี้นะคะไส้หนามาก1ค่ะ แล้วก็จะเป็นปังโทสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ เลือกให้ไปอีก1ค่ะ แล้วก็เลมอนนะคะไซส์จัมโบ้ตัวนี้คือ slow มากๆนะคะ นกฟลามิงโก้นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบว่ายน้ำอยู่นะคะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็จะมีเป็นไอติมโคนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ big jumbo แบบนี้ค่ะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นเค้กนกฟลามิงโก้นะคะ อันนี้จัดเป็นแบบสีชมพูไปให้นะคะ บ้านหมีนะคะ อันนี้นะเนื้อดีมากแล้วก็ slow มากนะคะ จัดไปให้อีกหนึ่งค่ะ อย่างต่อมาจะเป็น Among Us นะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาดาวนะคะ ตัวนี้นะผิวมุกด้วยนะคะ เลือกให้ไปอย่างละชิ้นค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบกวางสีเหลืองนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบหนอนนะคะ อันนี้นะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ด้วยค่ะ เลือกให้ไปอีก 1 ชิ้นนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นไซส์อื่นนะ ก็มีเป็นสตรอเบอรี่จัมโบ้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแตงโมอันนี้นะคะ น้องหมูสีน้ำตาลนะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบหมีพูนะคะ นี่นะก็จะได้ไป 3 ชิ้นค่ะ ต่อมาชั้นบนอันนี้นะคะ มีเป็นหอยทากนะคะ 1 บ้านสายลุงนะคะ อันนี้ก็เป็นลายกล้วยนะคะ จัดให้ไป 1 ชิ้น แล้วก็ต่อมาจะเป็นของแท้นะคะ อันนี้จะเป็นนกกำมะหยี่นะคะ slow มากเลยนะตัวนี้ 1 ชิ้นค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ อันนี้นะมีที่ห้อยให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปักกี้ติดโทรศัพท์ได้ด้วยค่ะ จัดให้ไปอีก 1 ชิ้นนะ รวมแล้วนะคะ เซตนี้ก็จะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ เต็มกล่องไซส์ใหญ่แล้วก็ได้ทุกแบบในร้านเลยค่ะ ขนมงบ 200 รวมส่งค่ะ งบนี้ของขนมนะคะ จะได้กล่องใหญ่ไปเลยนะ แบบแรกนะคะ จะมีเป็นเยลลี่ทะเลค่ะ อันนี้ก็จะสุ่มเป็นตัวทะเลไปนะคะ 1 ซองค่ะ ลูกอมแหวนนะคะ อันนี้นะด้านในจะเป็นลูกอมแล้วก็จะเป็นลายน้องหมี 3 ตัวอันนี้นะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นช็อกโกแลตบอลนะคะ ด้านในนะจะเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบนะคะ ก็จัดไป 2 รส2ซองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ เลือกไปให้นะทั้งหมด 5 ชิ้น 5 รสค่ะ มาร์ชเมลโล่สอดไส้นะคะ เมื่อวานเราเพิ่งทำคลิปย่างไปนะคะ ก็จัดไปให้ 2 รสนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมอบพองนะคะ ก็จะเป็นขนมกรอบๆนะคะรส hot chili นะ จัดไปอย่างละชิ้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นพุดดิ้งยาสีฟันนะ จริงๆมีหลายรสนะคะ แต่ว่าเราเลือกเป็นรสองุ่นไปให้ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็ gummy roll นะคะ จะมีรสองุ่นแล้วก็รสสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ วันนี้มาจัดเป็นรสองุ่นไปให้นะคะ ขนมสายไหมนะคะ อันนี้ก็เลือกเป็นแบบสีฟ้าจะอยู่ในถ้วยแบบนี้นะคะ 1 ถ้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่กรอบน้องหมีนะคะ ตัวนี้เวลาทานเสร็จนะคะ สามารถเก็บกระปุกไว้ใช้งานต่อได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นลูกอมลูกตาค่ะ ทานเสร็จแล้วก็สามารถหักไม้แล้วไม้ก็จะเรืองแสงนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นขนม DIY นะคะ ตัวนี้นะจะมีวิธีทำให้ด้านหลังนะคะ จัดไปให้ลองทำ1กล่องค่ะ เยลลี่ลูกตานะคะ อันนี้นะด้านในจะมีไส้นะคะ แล้วก็ต่อมานะจะเป็นมาร์ชเมลโล่โคนนะคะ เลือกเป็นรสช็อกโกแลตไปให้ค่ะ Dip Pop นะคะ ตัวนี้ด้านในนะจะมีครีมช็อกโกแลตสามารถจิ้มทานกับลูกอมได้ค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นด้านบนตรงนี้นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นลูกอมแหวนนะคะ จะมีครีมซอสให้จิ้มค่ะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่บอดี้นะคะ ไอติมป๊อปค่ะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นเบนสอดไส้นะคะ แล้วก็อุนจิสอดไส้ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นขนมสายรุ้งนะคะ อันนี้จัดให้ไปอย่างละชิ้นตามนี้เลยค่ะ รวมแล้วเซตนี้จะได้ไปประมาณนี้นะคะ อันนี้นะก็มีขนมอยู่ด้านล่างด้วยนะคะ ได้ไปเต็มกล่องใหญ่ไซส์ B เลยนะ เครื่องเขียนงบ 350 แบบรวมส่งไปแล้วนะคะ มาหยิบกล่องกันก่อนนะคะ แบบแรกนะ อันนี้นะคะจะเป็นนาฬิกาจับเวลาค่ะ เอาไว้จับเวลาลองทำข้อสอบหรือว่าจับเวลาอ่านหนังสือก็ได้นะคะ จับเวลาได้ 99 นาที 59 วินาทีนะคะ เดินหน้าถอยหลังได้ค่ะ 1 ชิ้น คอนโดปากกานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสีขาวใสนะคะ แล้วก็จะมีชั้นทั้งหมด 4 ชั้นนะ อย่างต่อมานะคะก็จะต้องมีเทปลบคำผิดแบบพกพานะคะ จัดให้ไป 1 ค่ะ แล้วก็คัตเตอร์ก้อนเมฆนะคะ อันนี้เลือกเป็นแบบสีฟ้าไปให้ 1 ชิ้น ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น Post-it จากราศีนะคะ ก็จะเป็นตามราศีต่างๆประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็นกระดาษโน้ตเด็กผู้หญิงนะคะ อันนี้นะ1แพ็คนะคะ จะได้ทั้งหมด 4 แบบค่ะ ก็จัดให้ไปอย่างละชิ้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นกล่องดินสอนะ เลือกเป็นสีชมพูไปให้นะคะ 1 ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกระปุกดินสอสีนะคะ หรือว่าสีไม้นั่นเองด้านบนนะคะ มีกบเหลาให้ด้วยนะคะ จัดให้ไปนะ 1 กระปุกนะคะ ส่วนตรงนี้นะจะเป็นสติกเกอร์แผ่นใหญ่นะคะ เลือกเป็นแบบลายนี้ไปให้นะคะ ตกแต่งโน้ตได้น่ารักมากๆนะคะ 1 แผ่น ปากกานะคะ อันนี้นะมาเลือกให้ 1 ด้ามนะคะ เอาเป็นลายนี้นะคะ เป็นเหมือนลายไอศครีมนะคะ 1 แท่งค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ Post-it ชุดนะ เป็นชุดแบบนี้นะคะ 1 แพ็คนะจะได้ทั้งหมด 3 แบบนะคะ ไล่สีกันแบบนี้เลย จริงๆตัวนี้มีหลายสีนะคะ วันนี้มาจัดเป็นแบบสีชมพูไปให้นะคะ 1 แพ็คค่ะ แฟ้มกระดุมนะคะ อันนี้นะมาสุ่มหยิบลายให้ไปนะคะ ได้เป็นสีใสนะคะ ลายนี้นะ เป็นลายไดโนเสาร์สีชมพูนะคะ น่ารักมากนะ 1 ชิ้นค่ะ รวมแล้วนะคะ เซตนี้จะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ มีเป็นของชิ้นใหญ่อยู่หลายชิ้นเลยนะ Pop It งบ 250 รวมส่งได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะจะมาจัดให้ดูทั้งหมด 3 เซตนะคะ มาเริ่มที่เซตแรกนะคะ อันนี้มาเลือกเป็นแบบชิ้นใหญ่กันก่อนนะ ตัวนี้ก็มาแล้วนะคะ มีลายสี่เหลี่ยมนะคะ วงกลมแล้วก็ลาย Among Us นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาจัดเป็นแบบลายสี่เหลี่ยมไปให้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบ Pop It ไซส์กลางนะคะ ตัวนี้นะก็มีหลายลายนะคะ วันนี้มาเลือกเป็นแบบลายดาวสายรุ้งไปให้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ อย่างต่อมาจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ ตัวนี้นะมีหลายลายหลายสีเลยนะคะ วันนี้มาจัดเป็นแบบแปดเหลี่ยมนะคะ เป็นสีชมพูฟ้าเหลืองอันนี้นะคะ สีสวยมากๆ อันนี้เวลาเล่นก็จะป๊อปประมาณนี้นะคะ ก็เลือกให้ไปนะคะ 1 ชิ้นนะ รวมแล้วนะคะเซตแรกนะจะได้ไปประมาณนี้นะคะ จะได้เป็น Pop It ไซส์ใหญ่ไปด้วยค่ะ มาต่อกันที่เซตที่ 2 นะคะ แบบแรกนะมาเลือกเป็นไซส์กลางนะคะ ไปทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ลายแรกที่เลือกให้นะคะ จะเป็นลายปูอันนี้ออกมันๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายดอกไม้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือสีสวยมาก จะเป็นสีผสมแบบนี้นะคะ เลือกให้ไปนะอย่างละชิ้นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ ทั้งแบบใหม่แล้วก็แบบเดิมนะคะ เลือกเป็นแบบใหม่อันนี้นะคะ จะอยู่ในถุงซิปล็อกนะคะ ลาย Among Us นะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจ Pop It แบบเดิมนะคะ อันนี้นะจะมีหลายแบบนะคะ มีตัว Y ด้วยนะคะ ก็ในเซตนี้นะคะมาเลือกเป็นแบบตัว V ไปให้นะคะ จัดไปนะอีก 1 ชิ้นนะคะ รวมแล้วนะจะได้พวงกุญแจไป 2 ชิ้น 2 แบบนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น Pop It ไซส์เล็กนะคะ มาเลือกไป 2 ชิ้น 2 ลายนะคะ เอาเป็นลายคัพเค้กไปนะคะ 1 แล้วก็จะเป็นลายชานมนะคะ อันนี้นะเลือกไปให้นะคะอย่างละชิ้นค่ะ นี่นะคะจะเป็นแบบตัวอย่างเซตที่ 2 นะ อันนี้นะคะจะได้ไซส์กลางไป 2 ชิ้น แล้วก็จะได้แบบอื่นๆไปอย่างละ 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ เซตที่ 3 นะคะ อันนี้นะมาเน้นเป็นจำนวนชิ้นเยอะๆนะคะ แบบแรกนะมาเลือกเป็น Pop It ไซส์กลางนะคะ อันนี้จัดไปให้ 1 ชิ้นนะ เป็นลายดาวแบบนี้นะคะ 1 ค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็น Pop It ไซส์เล็กนะคะ มาเลือกให้ไปทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็จะได้คละลายคละสีไปประมาณนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ อันนี้นะมาเลือกเป็นลายไดโนเสาร์ไปให้นะคะ 1 แล้วก็แบบเดิมนะคะ มาเลือกเป็นตัวอักษรตัว Y นะคะ แล้วก็มาดูโซนนี้นะคะ จัดเป็นลายปูอันนี้นะคะ สีนี้ไปให้นะ รวมแล้วนะคะ จะได้พวงกุญแจ 3 ชิ้น 3 แบบนี้ค่ะ ตอนนี้งบยังเหลืออยู่เล็กน้อยนะคะ เลยมาเลือกเป็นเข็มกลัดไปให้นะคะ จัดเป็นลายปอมปอมปูลินอันนี้ไปให้นะคะ มีฟิล์มกันรอยนะคะ เวลาใช้ก็ลอกออกด้วยนะ รวมแล้วนะคะ เซตนี้นะจะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ เป็นเซตที่เน้นจำนวนชิ้นเยอะๆค่ะ มาจัดเซตขนมรวมกับของเล่นในงบ 100 รวมส่งแบบสีเขียวกันนะคะ มาเริ่มที่ของเล่นกันก่อนนะคะ อันนี้นะจะเป็นพวงกุญแจ Pop It นะคะ ก็มีตัวนี้ที่เป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นรูปสับปะรดอันนี้นะ จัดไปให้นะคะ 1 ค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นสลามนะคะ เป็นรูปน้องเป็ดอันนี้นะคะ ได้ปริมาณเต็มขวดเลย แล้วก็จะมี glitter อยู่ด้วยนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็มาดูเป็นแบบขนมกันนะคะ เลือกเป็นแบบ Dino Gummy นะคะ เป็นเยลลี่รูปไดโนเสาร์นะคะ 1 แล้วก็จะเป็นแบบ Dip Pop นะคะ เป็นลูกอมรสองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ มีครีมช็อกโกแลตให้จิ้มทานได้ค่ะ ลูกอมลูกตาค่ะ อันนี้นะเป็นของเล่นได้เหมือนกันนะคะ เวลาทานลูกอมเสร็จนะ ตัวไม้นะคะ สามารถหักแล้วก็จะเรืองแสงได้ค่ะ มาร์ชเมลโล่กรอบน้องหมีนะคะ อันนี้นะเป็นกระปุกสีเขียวนะคะ สามารถเอาไว้เก็บของต่อได้ด้วยค่ะ ตาเอเลี่ยนนะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสีเขียวครึ่งตาแบบนี้นะคะ จัดให้ไปอีก1ชิ้นค่ะ รวมแล้วนะคะ อันนี้นะจะเป็นเซตของเล่นนะคะ ผสมกับขนมในงบ 100 รวมส่งค่ะ มาจัดเซตของเล่นงบ 100 แบบรวมส่งกันค่ะ หยิบกล่องมาแล้วนะคะ มาเลือกเป็นแบบแรกกันค่ะ อันนี้นะเพิ่งมานะคะ จะเป็นพวงกุญแจ Pop It แบบใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีที่ห้อยแยกมาให้นะคะ สามารถแขวนหรือไม่แขวนก็ได้นะคะ อันนี้ให้ดูลายนะคะ มีหลายลายหลายสีมากๆนะคะ มาฟังเสียงกันค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเสียงของด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นเสียงด้านหลังค่ะ ก็จัดเป็นลายผีเสื้อสีแดงไปให้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบบอลตะข่ายกากเพชรมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 สีตามนี้เลยนะคะ ก็ด้านในนะคะ อันนี้นะจะเป็นลูกเบบี้คริสตัลสีใสนะคะ แล้วก็จะมีกากเพชรผสมอยู่นะคะ สีสวยมากแล้วก็ลูกใหญ่ด้วยค่ะเลือกเป็นสีม่วงไปให้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็น spinner นะคะ มีหลายลายเหมือนกันนะคะ อันนี้เวลาหมุนนะคะ มันจะเหมือนหมุนย้อนด้วยนะคะ แบบนี้นะ จัดเป็นแบบลาย Among Us ไปให้นะคะ 1 ชิ้น ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นสลามนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูแบบกันด้วยนะคะ มีเป็นสลามฟักทองค่ะ สลามเป็ดอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสลามน้องหมีนะคะ ในวันนี้จะมาเลือกเป็นสีสายลายฟักทองนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นกากเพชรแบบนี้เลยนะ 1 กระปุกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไก่ดีดนะ ตัวนี้เคยเล่นให้ดูแล้วนะคะ เอานิ้วใส่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดีดกับผนังกำแพงก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เล่นมันมากนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้มาเลือกเป็นขนมไปให้นะคะ จะมีแทททูที่หน้าซองด้วยนะคะ เลือกไปให้ 1 ชิ้นค่ะ รวมแล้วนะคะเซตแรกอันนี้จะได้ไปประมาณนี้เลยนะ มาต่อที่เซตที่ 2 นะคะ อันนี้มาดูโซนนี้กันบ้างค่ะ จะมีเป็นดินเบาอันนี้นะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นสลามซองนะคะ อันนี้ได้ปริมาณเยอะมาก แล้วก็จะมีหลายสีให้เลือกนะคะ จะเป็นสีใสกากเพชรนะ จัดเป็นแบบสีเขียวอันนี้ไปให้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ Pop It ไซส์เล็กนะ อันนี้นะคะ จัดเป็นลายคัพเค้กไปให้นะ 1 แล้วก็มาเลือกเป็นพวงกุญแจ Pop It ที่เพิ่งมานะคะ เอาเป็นสีน้ำเงินลายนี้ไปให้อย่างละชิ้นนะคะ มาเลือกเป็นขนมตรงนี้นะคะ ไปได้ 1 ชิ้นนะคะ ก็เราขอเลือกเป็นแบบ body เยลลี่อันนี้ไปให้นะคะ ก็จะสุ่มส่วนของร่างกายไปค่ะ จัดไปให้นะอีก1ซองนะคะ รวมแล้วเซตที่ 2 จะได้ไปประมาณนี้เลยค่ะ ขนมและของเล่นในงบ 500 รวมส่งแบบสีชมพูนะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าได้เกือบทุกแบบที่เป็นสีชมพูในร้านเลยนะ มาหยิบกล่องใหญ่กันก่อนนะคะ แบบแรกนะจะเป็นน้องหมูยืดนะคะ อันนี้เอาไว้เล่นคลายเครียดได้นะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมานะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะนกฟลามิงโก้นะ 1 ชิ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบพวงกุญแจ Pop It แบบใหม่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น spinner นะคะ โทนแดงชมพู แล้วก็จะเป็นบอลตาข่ายสีชมพูนะคะ จัดให้ไปนะคะอย่างละชิ้นค่ะ อย่างต่อมาจะเป็น Pop It นะคะ อันนี้ไม่มีสีชมพูล้วนนะคะ เลยมาจัดเป็นสีแบบหวานๆอันนี้ไปให้นะคะ 1 ชิ้นค่ะ ชุดสีไม้นะคะ อันนี้เอาไว้เล่นระบายสีได้นะคะ 1 ค่ะ อย่างต่อมาจะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ 1 แผ่นนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสลามนะคะ มาเลือกให้ไป 3 กระปุก 3 แบบเลยนะคะ มีเป็นลายเป็ดนะคะ หัวใจยูนิคอร์นแล้วก็จะเป็นลายน้องหมีนะคะ สลามซองนะคะ อันนี้ก็มาเลือกเป็นแบบสีชมพูไปให้นะคะ 1 ซองนะ ต่อมานะคะจะเป็นขนมนะ อันนี้ก็มามองหาที่เป็นสีชมพูกันค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นขนมสายไหมนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็น gummy roll นะคะ อันนี้จะเป็นโทนแดงนะคะ 1 ชิ้น อย่างต่อมาจะเป็นมัดเมลโล่กรอบน้องหมีนะคะ 1 กระปุกค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบลูกอมลูกตานะคะ สีแดงนะ 1 ช็อกโกแลตบอลนะคะ อันนี้นะจะมี 2 แบบที่เป็นซองสีชมพูนะคะ มีเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นรสสตรอเบอรี่อันนี้ค่ะ จัดให้ไปนะคะ2ซองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นมาร์ชเมลโล่เปรี้ยวนะคะ ก็มาเลือกเป็นแบบสีชมพูนะคะ แล้วก็สีแดงคละไปนะคะ 5 ชิ้นค่ะ มาร์ชเมลโล่สอดไส้นะคะ อันนี้มาเลือกไปให้ 2 แบบนะคะ ก็จะเป็นแบบไส้สตรอเบอรี่ทั้ง 2 แบบเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเม็ดอมป๊อปนะคะ จะมี tattoo สามารถติดมือได้ด้วยนะคะ เอาไป 5 ชิ้นค่ะ แล้วก็มาเลือกเป็นแบบลูกอมแหวนนะคะ จัดเป็นแบบสีชมพูไปให้นะคะ ทั้งหมด 2 ชิ้นนะ เยลลี่นะคะ มาเอาเป็นแบบเบนสอดไส้นะคะ 2 gummy คัพเค้กนะคะ 2 ชิ้น ไอติมป๊อปนะคะ อันนี้ก็ 2 ชิ้นเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแบบ fruity อีก 2 ชิ้นนะคะ จะได้ไปประมาณนี้นะคะ เอามาจัดใส่กล่องให้ค่ะ รวมแล้วเซตนี้จะได้ไปประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นแบบเน้นขนมแล้วก็ของเล่นนะคะ